สวัสดีค่ะ พี่น้องเอฟซีทางช่อง พี่ป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟซีผู้น่ารักเนาะค่ะ แม่ครัวขอขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะ ที่ติดตามแม่ครัว แล้วก็กดไลค์กดแชร์ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ แล้วก็ขอบคุณผู้กดหัวใจหรือกดติดตามให้แม่ครัวเนาะค่ะ แม่ครัวก็บ่มีแนวตอบแทนเนาะค่ะ แม่ครัวหาแนวทางที่ดีๆ แนวทางที่เด็ดๆ มาฝากเอฟซีทางช่องเนาะค่ะ หาบางครั้งบางทีนี่แม่ครัวอาจจะเว้าผิดพลาดไปประการใดก็ขอโทษขออภัย ณ ที่นี้เด้อค่ะ พี่น้องเอฟซี แม่ครัวก็เปิดช่องใหม่เนาะค่ะ เปิดช่องใหม่นี่ เพื่อจะเรียนรู้ได้เด้อแม่ ตะกี้ก็ว่าแม่นแม่ครัวเว้าเก่งอยู่ แต่พอเข้ามาในวงการจริงๆ แล้ว <laughs> ก็ผิดๆ ถูกๆ อยู่เด้ ผิดๆ ถูกๆ ค่ะพี่น้อง เอา จั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง ไว้ ณ หม่องนี้ ไว้ ณ ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ถ้ารอเบิ่งแม่ครัวว่าแม่ครัวจะ หาปีใหม่หาแม่ครัวเว้าม่วนเนาะ ถ้าเบิ่งแหน่เด้อ <laughs> หาแม่ครัวเว้าม่วน หาแม่ครัวเว้าบ่ผิดเนาะ คันหาเว้าบ่ม่วน หรือเว้าผิดแนวใดก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ ตรงปีเก่าเด้อพี่น้อง จักสิให้ว่าจั่งใดเนาะ ก็ว่าแม่นเว้า ที่แรกก็ว่าแม่นว่าเจ้าของเว้าถูกอยู่เด้ แต่ห่าลางเทื่อก็เขียนพลาด ห่าลางเทื่อก็เขียนผิด เอามาเฮ็ดเอาจริงๆ แล้วก็ยากอยู่เด้อพี่น้อง เอา แต่ว่าก็สิพยายามเนาะค่ะ สิพยายาม คือว่าสิพยายามกะ เอา คันมันผิดประการใดก็ขอโทษขออภัย เมื่อกี้นี่มีสายเข้ามาหาแม่ครัวเนาะ พี่น้องเอฟซี มีเซียนทางใดเพิ่นก็บ่บอกมาเด้ แต่ว่าเพิ่นบ่ประสงค์ออกนาม เพิ่นบ่สามารถที่จะออกนาม แล้วก็เพิ่นบ่สามารถที่จะมาคุยโทรศัพท์กับเฮาเนาะค่ะ พี่น้อง เพิ่นโทรมาหาแม่ครัว แม่ครัวใกล้มื้อแล้วก็ขอให้วางแนวทางแหน่ เพื่อเป็นแนวทางมื้อข้างหน้า วันที่ 16 มกรา วางให้เอฟซีทางช่องเบิ่ง ว่าจะเดินหรือบ่เดินของผู้ที่ไม่ประสงค์ออกนามเด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นแนวทางของผู้บ่ประสงค์ออกนาม เอา เพิ่นว่าจั่งใดเฮาก็ว่าจั่งซั้นล่ะ เฮาก็เว้าไว้ว่า คันเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าแนวทางแม่ครัวส่ำเอามาทดลองเด้อพี่น้องเด้อ แม่ครัวเอามาทดลองว่า ของไผจะเดิน ของไผจะแล่นหัน ของไผจะวิ่งเร็ว ของไผจะแข่งกีฬาหลุด เฮาก็สิเบิ่งมื้อวันที่ 30 นี่ล่ะ คันผู้ใดวิ่งผลัดเร็วกับผู้นั้นชนะ ชนะคือเฮาเดินต่อเนาะค่ะ เพราะว่าแม่ครัวลงไปนี่ พี่น้องเอฟซีก็อย่าเพิ่มเอาไป อันอิหยังล่ะ จับฉวยไว้ก่อน อย่าเพิ่มเอาไปซื้อ เอาพิจารณาซะก่อนเด้อพี่น้อง พิจารณาว่า อันนี้ตรงกับของแม่ครัว กับของเอฟซีบ่ อันนี้ถืกใจบ่ แนวทางของผู้นี้มักบ่ คันว่ามักก็คือจัด ถ้าว่าบ่มักก็เบิ่งซื่อๆ ก็ถัดไป สิบ่แม่นว่าแม่ครัวนี่สิเอามาแต่ไสมาให้เอฟซี อยากเอามาแต่ไสก็เอาว่าเอามา บ่แม่นค่ะ แม่ครัวเอามาแต่นำเซียนเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นก็ฝากแม่ครัวมาลง แต่ว่าแนวทางของเพิ่นจะเดินบ่เดินเฮาก็บ่รู้ คือว่าแม่ครัวก็เปิดช่องใหม่ เพิ่นก็อยากเอามาให้แม่ครัว มาฝากแม่ครัว เอาไปฝากเอฟซีทางช่องเนาะ เอา แนวทางของผู้บ่ประสงค์ออกนาม เดี๋ยวบ่หลายตัว ตัวเดียวพี่น้อง น่าลุ้นน่าสนใจ เอฟซี ตัวเดียว แม่นบ่ซื้อบ่หา ก็เอาไว้พิจารณาเด้อ เดี๋ยวแม่ครัวสิพาไปเบิ่งว่าเป็นตัวใด ไปเบิ่งนำกันค่ะ มา พี่น้อง มาเบิ่งนำกัน ว่าแนวทางของผู้ไม่ประสงค์ออกนามนี่ สิเป็นตัวใด น่าลุ้น น่าสนใจพี่น้อง เพราะว่าแนวทางของเพิ่นบ่หลายตัว น่าสนใจพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ เฮากะบ่ซื้อบ่หาบ่นั่นกะบ่เป็นหยัง เฮาไปเบิ่งพิจารณาเบิ่ง ก็คือว่าคือแม่ครัวบอกหั่นล่ะ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง ผู้ ที่ไม่ประ ผู้ที่ไม่ประสงค์ ออกนาม นี่ค่ะ คันแม่นหวยเพิ่นเดิน แนวทางเพิ่นเดิน แม่ครัวก็สิไปตามต่อผู้ไม่ประสงค์ออกนามคือเก่าเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นอาจจะอยู่ใกล้อยู่ไกล หรือเพิ่นแบบใด เฮาก็บ่รู้ เอา วิ่ง บน สายวิ่งสายรูดบ่ควรพลาด แต่ว่าก็พิจารณาคือเก่าเนาะค่ะ เพราะว่าแม่ครัวนี่ เอาออกมาลงให้เอฟซีทางช่องคือว่า พิสูจน์ว่าอาจารย์ใดจะแล่นหัน อาจารย์ใดวิ่งล่าง สิเข้าในวินในการแข่งขันเนาะค่ะ เอา ในการออกกำลังกาย วิ่งรูด เบิ่งเด้อพี่น้อง ทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน แต่ว่าเอาไปพิจารณาเด้อพี่น้องเอฟซี แม่ครัวขอฝาก แต่ล่างเพิ่นจับคู่อยู่เด้อพี่น้อง เอา จับคู่กะบ่หลายตัว น่าสนใจมากเลยค่ะ เอา ถืกใจบ่ แนวทาง แม่ครัวสิพยายามหาแนวทางน้อยๆ ตัว น้อยๆ ตัว ละกะน้อยๆ แนวทางที่จะมาให้เอฟซีทางช่องเบิ่งเนาะค่ะ เอาแคปหน้าจอพี่น้อง พิจารณาเด้อค่ะ พิจารณา คือว่าแม่ครัวก็เอามาออกเป็นสคริปต์แรกคือกัน เพราะว่าแม่ครัวเปิดช่องใหม่ก็ต้องรอว่าอาจารย์ใดจะเข้า อาจารย์ใดจะเดิน อาจารย์ใดสิวิ่ง เฮาก็รอเบิ่งวันที่ 30 ธันวาคม พ.ศ. 2566 ถ้าอาจารย์ใดเข้า ถ้าอาจารย์ใดเดิน เฮากะสิเอาไปลงให้เอฟซีทางช่องต่อ คือวันที่ 16 มกราคม พ.ศ. 2567 เด้อค่ะพี่น้อง เอา มักชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ